สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของท่านผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ลัคนาราศีพฤษภวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ สำหรับท่านผู้ที่เข้ามาชมคลิปของ Grace นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอไพ่สิบใบ ขอจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดไพ่สิบใบให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยค่ะ ร่วงลงมาแล้วหนึ่งใบ ใบที่หนึ่งค่ะ The Tower อืม เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ The Temperance The Empress Ace of Pentacles Hangman Queen of Wands Four of Cups มาแล้วจ้า หกไม้เท้า เอ้ย หกคทานะคะ และ Three of Pentacles ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่สิบ The Wheel of Fortune พลังงานของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เป็นพลังงานที่แบบเดือนนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะกับชาวราศีพฤษภนะคะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าบางคนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกความรักนั่นเองที่บางคนเกิดเหตุปุบปับฉับพลันขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดู Angel กันดีกว่าว่า Angel อยากจะบอกอะไรพฤษภค่ะ If you believe อะไรก็ตามที่คุณเชื่อมั่นนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณจะทำได้อะไรที่คุณนึกถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำมันได้เนาะ In the near future โอเคค่ะ เดือนนี้มันน่าจะเป็นเดือนแห่งการ เอ่อ clear energy บางอย่างของชาวราศีพฤษภเนาะ แล้วใบสุดท้ายค่ะ be assertive confirm ได้เลยมั่นใจได้เลยว่าอะไรที่คุณอยากจะทำขอให้คุณมั่นใจ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะพฤษภ Slow down pause and allow things to unfold นะคะ ขอให้คุณแบบว่า เออ เพลาๆลงหน่อย เบาๆกับความเครียดอะไรต่างๆ Listen and talk each other นะคะ Spend time together Turn on your light turn on your heart light ก็คือในในแนวแนวว่าให้คุณรู้สึกว่าคุณให้คุณเปิดใจ รับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเข้ามา อย่ากลัวอย่ายึดติดนะคะ แล้วก็ขอให้คุณ relax นะสำหรับสำหรับสำหรับชุดเนี้ยที่ Whisper of Love แนะนำคุณเข้ามาแล้วมีอะไรก็คือเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันซะ แก้ปัญหาด้วยการรับฟังแล้วก็การพูด แล้วเท่าที่เกดเห็นเนี่ยเดือนนี้มันเป็นไพ่หลักที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเกตตีว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้นะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณจะต้องรู้สึกว่ามันจะมีจุดพีคอะไรบางอย่างในเดือนนี้ของคุณแน่นอนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดแล้วก็คิดแล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะค่อนข้างจะเยอะเลย บางคนได้โอกาสในเรื่องหน้าที่การงานมา เออ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย job เนี้ยมันเป็น job ที่ใหญ่นะ เป็น big project คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำได้หรือเปล่า มัน มัน มันดีมากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าคุณกังวลนะกับการที่ กับการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเข้ามาถึงคุณนะตอนนี้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ มันมี The Empress เข้ามา มันคือความสุขที่กำลังรอ มันคือคุณเหยียบความสุขอยู่อะ ความสุข ความ abundance อุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย แถมมี The Temperance เข้ามาตอกย้ำอีกอะ แล้วมี The Wheel of Fortune เข้ามา ปักนี้มันจะมีจุดเปลี่ยน จุดพลิก การเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเป็น Destiny ที่นำพาให้มันจะต้องทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นขอให้คุณไม่เครียดนะคะ ขอให้ go with the flow ไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงโดยรวมกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันด้วยหน้าที่การงานนะคะ การงานนะคะสำหรับเดือนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ งานคุณหนัก คุณ คุณเกิดเหตุปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ขอให้มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆ โอกาสความสำเร็จในหน้าที่การงาน มันกำลังรอคุณอยู่อะ ขอให้คุณปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ ไพ่เดือนเนี้ยขอ มันเป็นไพ่ที่เข้ามาแนะนำว่า ถ้าคุณปรับตัวได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลิศ ทุกสิ่งทุกอย่างความหวังความสำเร็จโอกาสกำลังรอคุณอยู่นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ ใครที่ผิดหวังในเรื่องหน้าที่การงาน ออกจากงานยังไม่ได้งาน เดือนนี้นะคะ ออกมาจากแบบออกมาจากงานปุบปับฉับพลันเผลอๆออกมาเนี่ยได้แพ็กเกจบางอย่างด้วยได้เงินได้โอกาสอะไรบางอย่างมา อาจจะเป็นการยื่นข้อเสนอหรือแพ็กเกจอะไรก็ตาม เหมือนเหมือนคุณจะได้ double อะในความในความในความช็อกในความไม่ดีมันมีสิ่งที่ดีๆกำลังรอคุณอยู่อะการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันคือโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสมมุติคุณออกจากงานปุ๊บคุณผิดหวังในเรื่องหน้าที่การงานปุ๊บคุณจะได้งานค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทันทีเลย The Wheel of Fortune เข้ามานะคะอ่าอันนี้เกสเสริมนิดนึงนะมันมันเปลี่ยนแน่นอนแต่อันนี้ก็คือระวัง เรื่องของการเดินทางนิดนึงนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง อันนี้เป็นไพ่เสริมนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเดินทางไปถึงขั้นต่างประเทศ หรือว่างานที่คุณกำลังจะได้รับ หรืองานใหม่ที่คุณกำลังจะได้ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ต่างภาษานะคะ แต่เอาจริงๆอะเกดเห็นแบบคุณเหยียบ The Empress อยู่อะ มันคือความสุข มันคือผู้หญิงที่เก่ง มันคือผู้หญิงที่แบบ คุณคือผู้หญิงที่แบบ มีความสุขอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ คุณพร้อมที่จะแบบเยียวยาตัวเอง คุณพร้อมที่จะแบบ แก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ ให้มันราบรื่น ให้มันดี แล้วคุณทำมันสำเร็จด้วย ขอให้คุณแค่ปรับตัวกับสิ่ง สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมันคือโอกาส มันคือเดือนแห่งการสะสางเพื่อโอกาสที่ดี ความหวังที่ดีในเรื่องหน้าที่การงานอะ The Victory Card เข้ามาแล้วอะค่ะ คือคุณอาจจะมีความหวังอยู่ว่าคุณแบบ เฮ้ย คุณจะทำมันสำเร็จไหม งานเนี้ยคุณจะทำปิดจ็อบไหม งานที่คุณไปสัมภาษณ์อยู่คุณจะได้ไหม คุณจะได้ แต่ มันอาจจะเป็นงานที่แบบ คุณอาจจะยังรู้สึกว่า เฮ้ย ยังไม่เป๊ะ อาจจะยังไม่ชอบ คุณจะเอาหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่คุณ อาจจะเข้ามาหลายงานแล้วคุณแบบ คิดว่า เฮ้ย อันนี้ใช่ไหม ฉันจะเอาดีไหม หรืออาจจะยังไม่ถูกใจ เออ คุณไปลองดูนะ แต่จริงๆแล้วอะ ไพ่ก็บอกมาให้คุณอะปรับตัว ถ้าคุณจะเอา สามารถ สามารถที่จะแบบ ตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่แล้ว สำหรับ อืม คนที่ทำมาค้าขาย อันนี้ไพ่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกิดเหตุปุบปับฉับพลันอะไรขึ้นมา คุณอาจจะขายดีจนแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่ามัน มันจะมีเรื่องเข้ามานิดนึงที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีโอกาสในความ ในความร้ายๆในถ้าคุณขายของออนไลน์หรือทำอาชีพค้าขายอยู่นะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะแบบได้ร่วมทุน เซ็นสัญญาหรือว่ามีลูกค้าเยอะอะ เออ ต่อมาในเรื่องของ เอ่อ การเงิน มันมีโอกาสเข้ามาหาคุณแล้วล่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มันมีไพ่โชคลาภเข้ามา คุณต้องได้เงินอะไรมาบางอย่างแล้วว่าในอดีตจริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเงินที่เป็นแบบ เงินประกันหรือเงินที่ อืม เคลมอุบัติเหตุหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ประกันเคลมประกันได้ หรือว่าเกิดเกิดเหตุปุบปับฉับพลันอะไรบางอย่างขึ้นมาทำให้คนคุณได้รับเงินโดยที่แบบคุณไม่ไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัวมาก่อนว่าคุณจะได้มัน เออ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินนะ เผลอๆแบบมีเกณฑ์จาก จากการทำมาค้าขาขายเนี่ย เออ มันขึ้นมา เออ นะคะ สำหรับในเรื่องของ เอ่อ ความรักนะคะ สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว เราเพิ่งเลิกลาทะเลาะอะไรประมาณนี้นะคะ มันมี มันมีขึ้น มันมีขึ้นอยู่แหละสำหรับเดือนนี้ สำหรับใครที่เคยเจอเคยเจอกับเหตุนี้มานะคะ ก็คือขอให้คุณทราบเลยว่ามันคือการจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ มันอาจจะทำให้คุณ hurt อะ คุณเจ็บอะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเยียวยา ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง ไม่นานนั่นแหละ มัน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 แป๊บเดียวเท่านั้น พอคุณจบปุ๊บ มันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงขึ้นทันที ทำให้คุณแบบเฮ้ย มันมันเริ่มต้นใหม่ได้ไวขนาดนี้เลยเหรอ มันจะมีจุดหนึ่งที่คุณแบบ คุณจบอะคุณเจ็บ แต่เดี๋ยวคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้เลย คุณจะเป็นแบบ strong มากๆนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นอะจริงๆย้ำอีกทีนะคะ ว่าขอให้ go go with the flow ไปเลย แล้วก็ทำทุกอย่างให้มัน relax อะ ให้มัน unflow ทุกอย่างขอให้มันปล่อยปล่อยไปเลยค่ะ slow down อะไรที่มันเครียดมันหนัก ก็คือเป็นเดือนแห่งการปลดปล่อย นิ่ง ใช้สติใช้สมาธิคิดเยอะๆ อันนี้เป็นไพ่แห่งการตรัสรู้ก็ได้ enlightenment ทุกอย่าง แล้วคุณจะสามารถปรับตัวแก้ไขปัญหากับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาแบบ การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างที่มันเข้ามา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วในบางคนนะคะ เก๊ก็เห็นถึงข่าวดี มองเห็นการแต่งงานนะ มองเห็นการมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการมั่นหมายมี commitment หรือบางคนอาจจะเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน หรือเปล่า หรือเจ้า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 บ่าวที่กลัวฝนหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจว่าสำสำนวนถูกหรือเปล่านะคะ แต่มันมันจะมีเรื่องที่แบบมันจะมีการมันจะมี commitment เกิดขึ้นนะแต่มันอาจจะมีเหตุนิดนึงที่แบบไม่คาดฝันอาจจะแบบโดนขอแต่งงานโดยที่ไม่ทันคาดคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่ทันตั้งตัวเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องของการจัดงาน การคุยกันในเรื่องของการงานมั่นงานแต่งสำหรับคนที่โสดนะคะ คนที่โสดเผลอๆอ่ะคุณมีความสุขอ่ะมันมีมันมีโอกาสมาแล้วอ่ะมันมีมันมีมันมีคนเข้ามาแล้วในบางคนเกดเห็นถึงคนที่พลังงานถึงการที่คนเข้ามาบางทีอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า แต่คุณก็อาจจะชอบนะ คุณรู้สึกว่าคุณคุณ happy อยู่นะ เออ แต่มันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณติดคุณติดอยู่ คุณยังดูดูเขาอยู่ คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆ เอ่อ เริ่ม หรือเขาอาจจะเข้ามาบอกรักคุณชอบคุณโดยที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวปุบปับฉับพลันอะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า อืม คุณขอเวลาดูนิดนึง เพราะว่าเออ ทุกสิ่งทุกอย่างในการมันถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงจะต้องเริ่มคบหาคุณก็อยากที่จะดูเวลาใช้เวลาในการที่จะคิดตรึกตรอง คือคุณเป็นเดือนที่คุณใช้สมองสมองเยอะอะในการแบบตัดสินใจอะนะคะอ๋อเกตเสริมอีกนิดนึงนะสำหรับคนที่ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ คุณก็มีโอกาสมองเห็นมีโอกาสของการแบบจะมีน้องนะคะ ใครที่รอคอยจะมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะคุณจะได้บุตรนะเออ มันมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นจริงๆนะ ยังไงก็ตามแล้วนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักเนาะ ปุบปับฉับพลันทะเลาะก็คือ slow down นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายไปก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ปรับความเข้าใจกันดีๆ ฟังมากๆ แล้วก็พูด เปิดโอกาสเปิดใจในการ เอ่อ ที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็นะให้หัวใจนำทางคุณไป ถ้าคุณ ถ้าคุณมีความรัก คุณแบบ คุณ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้อะเนาะ เออ ให้ปล่อยให้ ให้เวลา ให้เวลา ให้ประสบการณ์ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบสอนคุณน่ะ ให้คุณได้เรียนรู้ เป็นช่วงเวลาแห่งการใช้สติ ให้ใจเย็นๆ ให้นิ่งๆ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ หรือว่าบางคนก็แบบตอนนี้ก็นิ่งอยู่ ใช้ความคิดเยอะอยู่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแก้ไขปัญหาได้แน่นอน ภายในเดือนมิถุนายนเนี้ย โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เตรียมตัวตั้งรับกับความปุบปับฉับพลันที่จะเข้ามา ความหวัง โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จ การงาน การเงิน โชคลาภนะคะ กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ดวงดีมากๆ แล้วก็เป็นจุดพลิกจุดเปลี่ยนเลย เขาเข้ามาเปลี่ยนเพื่อที่เป็นเหมือนมันเป็นการบังคับคุณว่า เฮ้ย เปลี่ยนได้แล้ว จบได้แล้ว เพราะฉันต้องการที่จะมอบโอกาส มอบสิ่งดีๆ เข้ามาให้เธอแล้ว จักรวาลบอกอย่างนั้นจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังจะหยิบยื่นให้คุณ ให้ออกจาก comfort zone ได้แล้ว โอเคค่ะ อันนี้คือทั้งหมดโดยดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ